ประวัติธัญญ่า อาร์สยามกับ 7 เรื่องจริงทำความรู้จักกับลูกทุ่งสาวอีสานมหัศจรรย์คนนี้ เรื่องที่ 1 ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ดาราภัช ทวินันท์ ชื่อเล่นธัญญา ชื่อในวงการธัญญ่า อาร์สยาม เกิดเมื่อวันที่ 26 กันยายน พ.ศ. 2540 เกิดและเติบโตที่จังหวัดร้อยเอ็ด ประเทศไทย อาชีพนักร้องนักแสดง แนวเพลงลูกทุ่งหมอลำ เรื่องที่ 2 ประวัติการศึกษา ธัญญ่า อาร์สยาม จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีศึกษา และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต เรื่องที่ 3 ด้านชีวิตครอบครัว ชีวิตครอบครัวของธัญญ่า อาร์สยามนั้นอาจจะไม่สมบูรณ์นัก เพราะคุณแม่กับคุณพ่อแยกทางกันตั้งแต่เธอยังเด็ก โดยคุณแม่พาเธอกลับบ้านเกิดจังหวัดร้อยเอ็ดทำให้ไม่มีโอกาสเจอหน้าคุณพ่อเลยตั้งแต่อายุ2 ขวบ กระทั่งเธอเริ่มมีชื่อเสียง จึงได้เจอกับครอบครัวทางฝั่งพ่อและคุณย่า แต่คุณพ่อของเธอนั้นกลับมาเสียชีวิตไปแล้ว ทุกวันนี้เธอจึงเป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัว ดูแลทั้งคุณแม่และคุณย่าด้วย ทางด้านความฝันสูงสุดธัญญาอยากเป็นศิลปินที่โด่งดัง มีเงินมาเลี้ยงครอบครัว อยากให้ญาติพี่น้องสบาย อยากลงทุนธุรกิจให้ญาติพี่น้องที่อยู่กทม ได้กลับมาทำงานที่บ้าน จะได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา อยากมีบ้านให้คุณแม่อยู่สวยๆ อยากให้แฟนเพลงรักชอบ มีงานเยอะๆ อยากมีเงินไปทำบุญเยอะๆ อยากช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยาก เรื่องที่ 4 ธัญญากับเส้นทางสู่การเป็นศิลปิน ธัญญ่า อาร์สยาม อยู่กับเสียงเพลงมาตลอดตั้งแต่เด็ก เพราะคุณแม่เป็นหมอลำซิ่ง ในสมัยเด็กๆ เธอจะขึ้นเวทีไปกับคุณแม่เป็นประจำ พออายุได้10 ขวบ คุณแม่ของเธอได้ให้อาจารย์ดาวบ้านดอนแต่งเพลงให้ พาวิ่งตามสถานีวิทยุต่างๆ แม้จะยังไม่มีชื่อเสียง แต่เธอก็ไม่เคยคิดท้อถอยในการเป็นศิลปิน ยังฝึกฝนตนเองต่อไป และเริ่มเดินสายประกวดร้องเพลง ชนะบ้าง แพ้บ้าง แต่ก็ทำให้ได้เงินจากการประกวดมาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัว วันหนึ่งมีผู้ใหญ่แนะนำให้ส่งคลิปเสียงไปประกวดที่ 88.5 เรดิโอ ซึ่งขณะนั้นเธอมีอายุได้ 17 ปี ในที่สุดธัญญาก็ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในงานลูกทุ่งเฟสติวัล เวที พี่ขอร้องน้องขอเกิด จนกระทั่งคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ และกลายเป็นนักร้องในสังกัดอาร์สยามมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องที่ 5 ธัญญานักร้องลูกทุ่งสาวอีสานมหัศจรรย์ ธัญญ่า อาร์สยาม ลูกหลานเมืองร้อยเอ็ด เจ้าของเพลงฮิตใจกังวล แอบฮักอ้าย เหตุผลของคนจะไป คนดีพี่มาง้อ กอดครั้งสุดท้าย จนเกิดกระแสคู่จิ้นกับเบิ้ลปทุมราช และเพลงหมาหวงก้าง เพลงแนวช้าๆ ที่ยังคงกลิ่นอายความเป็นร็อกอีสาน ที่ธัญญาแต่งคำร้องและทำนองเอง ตามมาด้วยเพลงฮักเขาไว้แท้ เพลงช้าซึ้งๆ ด้วยคำถามแทนใจผู้หญิงที่เพิ่งถูกทิ้ง และเพลงให้เขาดูแลต่อเป็นเพลงประกอบมิวสิกซีรีส์ แฮชแท็กอยากแฮชแท็กว่ารักเธอ ที่ธัญญ่า อาร์สยามก็เขียนคำร้องและทำนองเอง นอกจากจะร้องเพลงดีแล้วยังมีความสามารถรอบตัวอีกด้วย เรื่องที่ 6 ธัญญ่า อาร์สยาม ศัลยกรรมอะไรมาบ้าง ธัญญ่า อาร์สยามเข้าสู่วงการมาไม่นาน ออร่าความสวยของเธอก็ยิ่งฉายชัดขึ้น หน้าตาเปลี่ยนไป ดูออร่าสวยหวาน จนใครๆแอบสงสัยว่าไปอัพดั้งมาใหม่หรือเปล่า ซึ่งเธอก็ได้ออกมายืนยันว่าที่ดูสวยขึ้นนั้นเป็นเพราะเทคนิคช่างแต่งหน้าที่เหลาจมูกให้สวยคมและเป็นที่กล้องล้วนๆ แต่เธอก็คิดเรื่องศัลยกรรมอยู่บ้าง จนในปี 2562 เธอจึงตัดสินใจทำตาสองชั้น เพราะปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง กระบอกตาลึก ตาไม่เท่ากัน และชั้นตาซ้อนแบบชัดเจน เรียกว่าทำแล้วตาสวยหวานขึ้นเยอะมาก แถมช่วงหลังเธอยังปรับลุคการแต่งตัวให้เซ็กซี่ขึ้นด้วย ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมแซ่บอีกต่างหาก เรื่องที่ 7 ทางด้านความรัก ธัญญ่า อาร์สยามกำลังคบหาดูใจกับลูกทุ่งหนุ่ม อ๊อฟสุพนัทฉายากระรอกน้อยจาก AF2 หลังจากปิ๊งปังกันในกองถ่ายละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกัน ซึ่งอ๊อฟชัดเจนเดินหน้าจีบธัญญาเป็นเวลาครบ1 ปี และได้ทำเซอร์ไพรส์ขอเปิดตัวเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ มีทั้งเค้กและเสื้อคู่ที่เขียนว่าเด็กจ๋าเป็นแฟนกับลุงนะคะ